สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับวันนี้พามาแนะนำกระปุก N Auto อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เรียกได้ว่าลูกค้าสั่งก็เยอะไม่แพ้กับ สีแดงนะฮะรุ่นนี้สีดำสีดำฟังก่อน เอ็น เอส สอง เอ พี เอ พี นะ A กับ P สีแดงนะคือ เอ็น เอส สอง เอ เอส อ่าแดงเป็น S ดำเป็น P ข้างหน้าเหมือนกันหมดนะครับราคาเดียวกันหมดนะครับสี่ร้อยสามสิบบาท นะครับอันนี้เป็นของมาเทนเรานะครับเรียกได้ว่าเป็นของแท้จากมาเทนเรานั่นเองนะครับเป็นกระปุก N แบบออโต้ ปกติเนี่ยอธิบายก่อนสีแดงเนี่ยเป็น เอ เอส เอ เอส เนี่ยใช้ลักษณะกระตุกคันเร่งปึ้งปึ้ง N มันจะกระดึบกระดึบปึ้งปึ้งกระดึบกระดึบแต่ตัวนี้กระแทกนั่นเองนะครับกระแทกแล้วก็จะออกมาหลายคือชอบต่างกันเรียกได้ว่าพี่พี่พี่ชอบต่างกันหลายคนชอบ เอ เอส หลายคนชอบ เอ พี นะครับแล้วก็หลังๆมานี่ เอ พี มียอดสั่งสั่งเข้ามาค่อนข้างเยอะ นะครับคือ เข้าใจว่าบางทีเขาไปซื้อตามท้องตลาดเนี่ย คุณภาพเองก็อาจจะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับอันนี้ก็จะเป็นของเกรดญี่ปุ่นเลยนะครับ วิธีการใช้งานง่ายๆเลยครับถามว่าใส่กับเครื่องรุ่นไหนได้บ้าง ทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็นจีนไทยญี่ปุ่นใส่ได้หมดวิธีการใส่นะครับ เดิมมันมาอย่างนี้ก่อนนะครับวิธีการใส่นะเดี๋ยวจะแนะนำให้นะครับ อ่านะครับในถุงเนี่ยจะประกอบไปด้วยคู่มือคู่มือวิธีการประกอบวิธีการ reload เอ็น อะไรอย่างต่างๆนะครับนี่มีให้หมดเลยเขาจะมีให้หมดเลยบอกให้เป็นขั้นเป็นตอนนะ ก็ อันนี้เดี๋ยวผมแนะนำอย่างนี้ดีกว่าง่ายดีในถุงก็จะมีแหวนมาให้นะครับแหวนตัวนี้เหมาะกับเครื่องรุ่นใหญ่เช่น สี่สิบซีซี ขึ้นไปครับรูจะใหญ่แต่ถ้าเป็นเครื่องเล็กไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ ใส่อย่างไรอ่ะสมมุติว่าอันนี้หัวเกียร์เนาะ ใส่ได้ทุกรุ่นนะครับไม่จำท่านน็อต หัวเกียร์ท่านจะเป็นตัวผู้ตัวเมียไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลยใส่ได้หมดยืนยันว่าใส่ได้หมดวิธีการก็คือบีบข้างๆนี้ออกมานะครับมันจะมีตัว ตัวนี้อยู่นะครับนี่บีบบีบมันออกมานะครับบีบแล้วก็ดึงออกมา เนี่ยเอาสปริงนี้ออกก่อนเอาสปริงนี้ออกก่อนนะครับตัวนี้เขาออกแบบมาเบ้ามันจะรับกับเบ้าใบมีดพอดีนะครับ ตัวนี้เราไม่ใช้นะเราไม่ใช้เราออกนะครับ เราใส่แทนใบมีดเลยปุ๊บมันจะลงล็อกเบ้ามันพอดีเห็นไหมพอดีเป๊ะเลยนะครับ อ่าไอตัวเนี้ยเวลาเครื่องเล็กมันจะหลวมนะครับไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับใส่น็อตไปเลยนะครับใส่น็อตลงไปได้เลย อ่า นี่นะหมุนน็อตเข้าไปนะอันนี้ที่ต่างว่าขันแน่นแล้วเนาะอ่านี่สมมุติว่าขันแน่นแล้วนะครับ คราวนี้ก็ใส่ตามไปด้วยสปริงนะครับ ตามไปด้วยสปริงยัดลงให้มันลงเบ้าอย่างนี้เลยนะครับ จากนั้นสังเกตตรงนี้นะครับตรงนี้มันแยกได้นะครับมันแยกได้นะครับมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้อ่ะแยกให้ดูก่อน เดี๋ยวพี่จะ เกิดเผลอทำหลุดใส่อย่างไรนะมันจะเป็นชิ้นส่วนมันเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะอันนี้ถ้าเกิดมันหลุดมาเราก็เสียบไปเหมือนเดิมนะครับมันจะเป็นส่วนประกอบหนึ่ง นี่แค่นี้นะ N วิธีการใส่ N reload N นะครับแนะนำจากตรงนี้เลยตัด <coughs> ตัดเอ็นเนี่ยสามมิลเนี่ยฮะตอนนี้เขามีแถมไปให้นะครับ ยาวประมาณสักสองเมตรจากสเปคเลยนะสองเมตรสิบสี่เซน พับครึ่ง ปกติครึ่งมัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมอันนี้ครึ่งประมาณนี้ครึ่งให้มันเหลือหน่อยนึงครึ่งให้มันเหลือประมาณนี้นะ นี่นะ ไม่เอาอย่างนี้นะไม่เอาอย่างนี้นะให้มันเหลืออย่างนี้นะ ให้มันเหลืออย่างนี้อ่ามันจะมีสั้นมียาวอยู่นะครับสังเกตตรงนี้นะครับ สังเกตร่องกลางเนี่ยมันจะมีแง่งอยู่นะครับมันจะมีแง่งตรงนี้มันจะมีร่องอยู่นะครับสองด้าน อ่าสองด้านนะครับ นี่สังเกตลูกศรเขาชี้ไปทางนู้น ก็คือให้พี่ เอาตัวพับตรงนี้มาเกาะแง่งนี้ไว้เกาะแง่งนี้ไว้แล้วไปตามลูกศรนะฮะไปตามลูกศรพัน ล่องใครล่องมันไปเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวใส่อย่างนี้นะนี่วิธีการสมมติ เอ็น พี่หมดแล้วนะ เอ็น พี่หมดแล้วพี่ก็ reload แบบนี้แหละเนี่ยครับไปล่องใครล่องมันแบบนี้เลยไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามัน มันจะเต็ม เดี๋ยวอ๋อนี่ไงเขาพับไว้ตรงนี้นี่หว่าเอารอยพับเดิมเขาแล้วกันเนาะเอารอยพับเดิมเขานะ ปึ๊บนี่ผมเอารอยพับเดิมเขานะ อ่านี่ ก็พันไปเลยพันไปตามลูกศรเลยนะครับ หมุนวนไปทาง ขวามือเอาตุ่มเอาตุ่มลงล่าง หงายหน้าขึ้นข้างบนแล้วก็หมุนไปทางขวามือไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวสั้นกับยาวมันจะมีผลตอน ตอนนี้แหละตอนสุดท้ายเนี่ยตอนที่เอ็นจะหมดแล้วเนี่ยนะครับสั้นมันจะหมดก่อน อ่าถ้าเราสังเกตนะสั้นมันจะหมดก่อน นะครับนี่ ปึ๊บเราจะรู้สึกแล้วสั้นจะหมดแล้วเห็นไหมครับ สั้นจะหมดแล้วนะเอาแวะไว้นี่ก่อนฝากไว้ก่อน ฝากไว้ตรงนี้ เอาสั้นฝากไว้ร่องนี้อ่าเอายาวมาฝากไว้อีกร่องนึง ยาวมาฝากไว้อีกร่องนึง นี่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่ ใส่เข้าไปเข้าเบ้านะ ปึ๊บเห็นไหมทีนี้มันจะชี้เดอย่างเงี้ย ชี้เดอยู่อย่างเงี้ยเราก็เอาตัวนี้พับเข้ามาใส่ในมีเนียม นี่ อันนี้ก็พับมาใส่ในมีเนียม นี่นะครับแค่นี้เองครับ แล้วก็ มีเนียมสองอันเนี้ยมันจะเข้ากับเบ้านี้พอดีเบ้าสองข้างนี้นะ อ่าเราก็ใส่ให้ตรงให้นั่นเองครับใส่มันให้ตรง งึบงับแล้วก็กดลงไป เนี่ยอยู่แล้ว นี่กดให้มันเข้าแค่นี้เองครับ วิธีการใช้ก็ปื๊ดแล้วเวลาจะกระแทกก็เคาะปึ๊กมันก็จะเด้งออกมา ถ้าอยู่เฉยๆเคาะมันไม่เด้งนะครับมันจะต้องมี แรงหมุนของเครื่องยนต์ก่อนนะครับแรงเหวี่ยงก่อนปื๊ดหมุนอย่างนี้เราเคาะปึ๊บมันก็จะได้กระดึบกระดึบออกมาอ่าประมาณนี้นะครับ นี่เป็นรุ่นของ เอ็น เอส สอง เอ พี นะครับของแท้จากมาเทนเรานะครับวัสดุค่อนข้างแข็งแรงนะครับใช้งานได้กับทุกรุ่นราคา สี่ร้อยสามสิบ บาทนะครับ ก็เผื่อใครที่สนใจ กระปุกเอ็นที่มีคุณภาพญี่ปุ่นหน่อยก็นี่แหละครับขายดีครับตอนนี้วันนี้แพ็คกันเพียบเลยนะฮะอ้าวลองดูครับขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ